สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มีเพื่อนๆนะครับ เข้ามาถามบอกว่า เราจะทำการ fade-in fade-out เสียงนะครับ ในแอป CapCut เราจะทำยังไงนะครับ มีวิธีทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่ทราบวิธีการ fade-in fade-out เสียงนะครับใน แอป CapCut นะครับ ยังไงก็ ลองไปดูกันนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาด เวลาเรามีคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปที่แอป CapCut นะครับ ไปที่แอป CapCut ที่เราทำงานนะครับ กดไปเลยนะครับ จากนั้นเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้นะตัวทีคือตัวนี้นะครับ โปรเจกต์ใหม่ ทีนี้เราก็ นำวิดีโอของเรานะครับ เข้ามานะครับ ยกตัวอย่างผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ 15 วินะ จากนั้นก็กดเพิ่ม ด้านล่างตรงนี้นะครับ กดเพิ่ม ทีนี้วิดีโอของเราก็จะเข้ามาสู่ หน้าต่างการทำงานนะครับ ในการตัดต่อนะครับใน CapCut นะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ วิธีการ fade-in fade-out เสียงเนี่ยนะครับ ก็คือ fade in เนี่ยนะครับ การ fade-in fade-out เสียงก็คือว่า เริ่มต้นของคลิปเนี่ยนะครับ เราจะให้มันเบาไปก่อน แล้วก็จะ ค่อยๆดังขึ้นนะครับ การ fade out ก็เหมือนกันนะครับ การ fade out ก็คือจะค่อยๆเสียงจะค่อยๆหายไปนะครับ วิธีการนะครับให้เราทำการแยกเสียงออกจากวิดีโอก่อนนะครับ ก็แตะไปที่วิดีโอนะครับ ก็คือ layer วิดีโอตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ แตะไปที่วิดีโอนะครับ ให้มันเป็นขอบขาวแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรา มาเลื่อนดูเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเจอคำว่าแยกเสียงนะครับ เราก็แยกเสียงออกมาก่อนนะครับ ก็จะปรากฏเห็น layer เสียงอีก layer หนึ่งนะครับ เป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรา เลือกนะครับ แตะไปที่ layer ที่เป็นเสียงโดยเฉพาะนะครับ ก็จะขึ้นขอบสีขาวแบบนี้นะครับ จากนั้นมาดูเมนูด้านล่างนะครับ ให้เราเลือกคำว่า เลือนนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ นี่ เมนูที่2นะครับ ก็คือคำว่าเลือนนะครับ ให้เราแตะไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี เมนูขึ้นมาให้เราเลือกช่วงระยะเวลาเลือนเข้านะครับ แล้วก็ช่วงระยะเวลาเลือนหายนะครับ ก็คือ fade in ก็คือช่วงระยะเวลาเลือนเข้านะครับ ให้เราเลือกนะครับ ไปเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ ตรง layer เสียงเนี่ยนะครับ ตรง layer เสียงจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเงาสีเทาๆเห็นไหมครับ ปรากฏขึ้นมานะครับ ตามที่เรา เลือกนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองหยุดดูก่อน เนี่ยครับเห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นไหมครับ จะเป็นสีเทาๆนะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าเราจะตั้งเอาเท่าไหร่ 2 วิอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ fade out ก็คือช่วงระยะเวลาเลือนหายนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ลองเลื่อนไปดูท้ายคลิปนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีแถบสีเทาๆไม่ใช่แถบสีเทาๆนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับว่า สังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับว่าการลดระดับ ความดังของเสียงลงนะครับ เรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ ทีนี้ก็ลองมาฟังดู นะครับ fade in เสียงมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ fade out เสียงก็จะค่อยๆหายไปนะครับ จากนั้นให้เรากด เครื่องหมายถูกที่อยู่ด้านล่างนะครับ กดเครื่องหมายถูกไปเลย นะครับ ทีนี้ลองมาฟังดูอีกทีนึงครับ ลองเล่นดู ก็จะประมาณนี้นะครับ fade in มาดู fade out นะครับ fade out ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ fade-in fade-out เสียงนะครับสำหรับใครที่มีปัญหานะครับในการใช้ แอป ตัดต่อ CapCut นะครับ การ fade-in fade-out เสียงก็ลองทำตามที่ผมแนะนำดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ